ภาวะเกิดเปิดเทอมเริ่มต้น ให้บุคคลฝนฝึกงานศึกษา ตอนเปิดเทอมชีวินสิ้นเวลา มรณาลาโลกมาโชคเรียน ชนกกรรมธรรมดาเกณฑ์อายุ มีบรรจุมีกฎปลดเกษียณ ชีพไม่อยู่คู่คำลกจำเนียนมัจจุเวียนเบียนชนไปจนตาย เรกวิญญาณปฏิสนธิคือผลผลิ มีจติปไลยอยู่ในสาย เบื้องต้นต่อติดเนื่องถึงเบื้องปลาย เกิดกับตายมีอยู่เป็นคู่กัน เรกวิญญาณปฏิสนธิคือผลผลิ มีจติปไลยอยู่ในสาย เบื้องต้นต่อติดเนื่องถึงเบื้องปลาย เกิดกับตายมีอยู่เป็นคู่กัน ทุกชีวีดีสามทั้งสามโลก ไม่ข้ามโชคชะตาคืออาสัน สูงวิเศษต่ำช้าหรือสามัญ ต่างมีวันเกิดดับสำหรับตน เวลามีชีวิตนั้นนิดหน่อย ยิ่งใกล้ร้อยขวบปีไม่มีผล อสุภังสังขารพิการกล สภาพคนเปลี่ยนแปลงเหี่ยวแห้งไป ที่เตึงเต็งเกล่งกรัดเหมือนอัดแก๊ส กระปอดแปดยุบหย่อนคลื่นคลอนไหว ยามน้อยขวบอวบอ้วนนิ่มนวลใหญ่ ประชิมวัยยู่ยี่ไม่มีนวล คนหมดช่องป้องกันสัญลักษณ์ พวกผลพักเบญจขันธ์เกิดผันผวน วัยหนุ่มสาวเท่าแก่แปรกระบวน มันชักชวนกระชั้นชิดวันตาย มวลมนุษย์ติดสั้นบนบัลโลก จะอวยโชคเฉพาะชนผู้คนฝ่าย มันศึกษาอบรมไม่งมงาย หญิงหรือชายชาติฉันพงพันใด ชาวนาไร่ธานินทินประเทศ ไม่วิเศษเพราะสถานยันอาศัย คนจะมีดีชั่วนั้นทั่วไป มันไม่ใช่สูงต่ำเพราะลำเนา คุณความดีมีในเมืองใหญ่ได้ ตามพื้นไร่ท้องนาและป่าเขา ก็ความดีมีอยู่อย่าดูเบา ขอให้เราขยันมาทำดี ส่วนความชั่วก็ชั่วทุกสถาน พวกสันดานอาสัตนบัดสี ตลอดแรงแห่งหนเรื่องจนมี ฐานะดีหรือชั่วเพราะตัวคน อยู่ภาราป่าภัยในนาไร่ บุคคลใดทำดีก็มีผล อย่าเกียจคร้านทรหดเพียรอดทน ไม่อับจนยากไร้หาได้กิน ถึงคราวตายกายเราถูกเผาฝัง ให้คนยังกล่าวฝันต้องสรรเสริญ ไม่นินทาด่าระยำล่วงก้ำเกิน เพราะดำเนินในทางแบบอย่างดี คนเกิดมาอายุไม่ยืนนัก รีบตั้งหลักดีเด่นก่อนเป็นพี มัวผัดวันประกันพรุ่งยุ่งทวี การทำดีอย่าเข้าตอนเข้าลง อันความตายไร้กฎกำหนดแน่ ว่าตายแก่ตายไข้หรือตายโหง มัวเฉยชาบ้าร่างคิดสร้างโครง แก่หลังโกงงองำทำไม่ทัน ผู้เกียจคร้านผ่านประโยชน์หมดโอกาส จะเคลื่อนคลาดจากประโยชน์โทษมหัน ขาดแหล่งหลักสักขีสิ้นชีวัน ไม่สร้างสรรค์อนุสรณ์ไว้ก่อนตาย ผู้ฉลาดมาดว่ามีชีวิตน้อยไม่ปรับรอยประโยชน์ให้หดหาย ทนตรากตรำบำเพ็ญมิเว้นวาย ยามเช้าสายบ่ายเย็นทำเป็นนิจ ใช้วิจารณ์ญาณเฟ้นที่เห็นชอบ เว้นประกอบกิจการสถานปิด บุคคลดีทำดีสิ้นชีวิต ความดีติดโลกาเป็นตราเอ่ย